มาแล้วครับบั้งไฟขนาดท่อสิบนะครับ ขนาดหนาสิบนะครับผม
ไปที่ไหน
อยู่ในขั้นตอนการลงนมนะครับ
บั้งไฟคือเฮาใกล้สิแล้วแล้ว ทันแล้วแล้วถอยหลังออกไปขึ้นสู่ฐานจุดเลยบั้งไฟคือ ฟ้าเปิดให้เฮาแล้ว วันหนึ่งหัน เจ้าที่เจ้าฐานผู้เฮาเพิ่นมาถามข่าวดี เริ่มสิเปิดแล้วจูดให้เกินร้อยเด้อ เออจูดให้เกินร้อย อะ
ครับผม
อันนี้ผมขอสัมภาษณ์นะครับ ถามว่าสร้างดินสร้างไงก็พอ
ไปเมื่อสักครู่นี้ อ่าตกผ่านบ้านไป
ช่วงว่าสร้างดินเด็กคนลูกบ้านสะพานเมืองดังนี้แหละนะครับเฮ็ดให้พี่ให้น้อง อยาก อ่านี่คือบั้งไฟกือครับ มันเอาคืนยาก เออ มันเอาคืนยาก สำหรับต่อ ต่อบั้งไฟเห็นไหม คือต่อจุดนั่น ที่แรกผมว่าสิไปเอา ทางคุณหรอก อ่า บักขี้เถ้า อ่า บักขี้เถ้าแต่ว่าผมคิดไปคิดมาว่าเว้ย ต่อบักขี้เถ้าสู่หลานผมไม่ได้หรอก เออ สู่หลานผมไม่ได้ ก็เลยเอาหลาน อ่า นี่แหละคือที่ไปที่มาของบั้งไฟล้าน
โอ้ โห พวกก่อนเอาโอ้
แต่บั้งไฟมีกาบมีเซิง
โอ้ เฮากาโอ้เฮาโอ้ โอ้พุทโธ พระโมเป็นเจ้า พระ เอาลงเนี่ยมาถึงไหม
เออ อะไรก็
แม่นบอกโอ้จะบอกข้าวก็ได้บ่
ไม่หยังระเบเงินไม่หยัง ที่ให้บอก
พศ เก้าเก้ากับพศห้าร้อยพศ ศูนย์หนึ่งไก่รวมกันทุกขบวนอย่าให้ขายหน้าเด้อดายา โอหลานเด้ออีลาดิ่งขอ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเมาแห้งบางเลยก็จะถือสมถือสาเด้อ ไอ้
ครับพี่น้องนะครับขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยครับ บนบั้งไฟตรงนี้กาบมิเซิงนะครับนี่คือการเซิง
ครับ
หาฟังยากนะครับหาฟังยากเข้าไป
อ่าพิจารณาเด้อนะครับพิจารณา
ครับผม
นะครับบั้งไฟ ฐานที่สอง นะครับของโชคพิทักษ์
ที่
การตกแต่งตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
โยหันกับปุ๊สจน้ำในเดอร์แล้วรับนะครับ
เหลือต่อๆนะครับ กับจุดหางเครื่องเล็กน้อยนะครับ
งานหลายช่วงนี้ เออ
ฝนตกบ่เศร้าเลยครับ
พี่น้องหาที่มองลบมองซ่อนนะครับมองใด คิดว่ามันปลอดภัยอันนี้บ่ได้คาดคะเนไปก่อนว่ามันจะเป็นอันนั้นนี้แต่ผู้ความปลอดภัยบอกผมแม่พี่น้องนะครับผม
ขยับขยายนะครับขยับขยาย
ต้องบอกพี่บอกน้องละนะครับให้ขยับขยายออกถอยเลยท่านถอย
ถอยเลยไปอยู่มอง แจ้งแจ้งมองที่มองเห็นถนัดถนัดนะครับ การปล่อยบั้งไฟกือ
พี่เลี้ยงกำลังบอกกล่าวเจ้าที่ฐานนะครับ
สู้ท้องฟ้าก็จะเริ่มขึ้น
บนฐานเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับบนฐาน
พร้อมจะยุติธงนะครับ ตอนนี้พี่เลี้ยงบอกกล่าวสถิตฐาน บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปกปักรักษาครูบาอาจารย์ผู้บ้าน ขอโปรดจงเบิ่งแย่งลูกหลาน
พี่เลี้ยงกำลังต่อต่อครับพี่เลี้ยงกำลังต่อต่อนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ผ่านไปด้วยดี
ทีมงานบั้งไฟกือโดยการสั่งสรรค์ของช่างนิดมิตรภาพขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆขอให้ทีมงาน จงโชคดี
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป
อ่อนนะครับอ่อนมากๆ เออนั่งฐานหน่อยไปนิดนะครับ
ตึงตึงตึง
อ่ะ อ่ะรุ่นกันนะครับรุ่นกัน อ่ะ
หายโอ้โห
อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งนะครับ เบิ่งกันนะครับ อ่าเป็นเหล้าเป็นเหล้าเป็นเหล้าลงมา ชัดเจนนะครับเป็นเหล้าเป็นเหล้าลงมาสุดสายตาเห็นกัน
โอ้ยหมองยืนมันหน่อยเด้อครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ
ทุกทุกคนนะครับตอนนี้ บั้งไฟ
หมองยืนมันหน่อยเงี้ยนะครับแคบนะครับ
สร้างมิตรภาพ ยังมาทันได้หยุดท่านได้
กล่องกับเปียกน้ำเพราะกล่องนะครับ
เบรกตนเองนะครับอ่ะ นะครับยังมาทันได้หยุดนะครับ อ่า ปลายใหม่แล้วนะครับตามลงมา ตึง
หกสิบคะแนน
หกสิบคะแนน
หกสิบคะแนนครับผมบั้งไฟคือ
เอาพี่น้องครับขอเสียงปรบมือครับพ่อพี่น้องชาวบ้านธาตุน้อยด้วยครับ
อ่ะ
สุดยอด
ขอบคุณนะครับที่เฮ็ดมาใส่นะครับทีมงานอ่า ถือว่าสุดยอดนะครับอ่าสำหรับการร่วมนะครับเงินเจ็ดแปดหมื่นนะครับในการเฮ็ดบั้งไฟบางนี้นะครับชัดเจนกันทุกผู้ทุกคนนะครับชัดเจนกันทุกผู้ทุกคน